สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์และดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งสามดัชนีต่างพากันปรับตัวลดลงในวันศุกร์ที่ผ่านมา เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจำเป็นต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐออกมาแข็งแกร่งค่ะ โดยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในเดือนเมษายนของสหรัฐออกมาเพิ่มขึ้น สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ระดับ สี่แสน ตำแหน่ง ขณะที่อัตราการว่างงานทรงตัวอยู่ที่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเลขค่าจ้างรายชั่วโมงโดยเฉลี่ยของแรงงานโตต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ค่ะสะท้อนว่าภาพรวมตลาดแรงงานสหรัฐในเดือนที่ผ่านมายังคงแข็งแกร่ง โดยในวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อ ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือดัชนี ซี พี ไอ ของสหรัฐในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐใกล้แตะระดับสูงสุดแล้วหรือยังนะคะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นยุโรปในวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีต่างพากันปรับตัวลดลง เนื่องจากข้อมูลการจ้างงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐ ได้เพิ่มความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากขึ้น ขณะที่นักลงทุนคาดว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้ และอาจปรับขึ้นอย่างเร็วที่สุดในเดือนกรกฎาคมนี้หลังตัวเลขเงินเฟ้อของยูโรโซนออกมาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อยปรับตัวลง หนึ่งจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ที่ส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง นำโดยการร่วงลงของตลาดหุ้นฮ่องกงและตลาดหุ้นจีน หลังที่ประชุมคณะกรรมการกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ยืนยันเดินหน้าใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์หรือ Zero Covid Policy ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่ารัฐบาลจีนอาจจะใช้มาตรการล็อกดาวน์เมืองต่างๆ ที่นอกเหนือไปจากเซี่ยงไฮ้ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเงินของจีนค่ะ โดยดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวลง สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวลง สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่สามารถปรับตัวขึ้นสวนทางกับตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ โดยดัชนีนิกเกอิปิดบวกไป ศูนย์ จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมุมมองเชิงบวกต่อผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสแรกของปี นำโดยการปรับตัวขึ้นของกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากภาวะเงินเฟ้อ คือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์และหุ้นธนาคาร นอกจากนี้ ปัจจัยที่ช่วยหนุนตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมา คือแผนการผ่อนคลายมาตรการควบคุมพื้นที่ชายแดน เพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งเบื้องต้นมีรายงานว่า ญี่ปุ่นจะเตรียมทดลองเปิดพรมแดนต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มเล็ก ที่ฉีดวัคซีนแล้วในเดือนนี้ ซึ่งถือเป็นปัจจัยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index ของบ้านเราปรับตัวลง ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ตามทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาค เนื่องจากนักลงทุนกลับมากังวลว่าเฟด อาจเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมในเดือนมิถุนายนนี้ หลังจากทิศทางเงินเฟ้อยังคงมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกัน อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้มีแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมาค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่แนวโน้มการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดได้ส่งผลกดดันต่อราคาทองคำเป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกันค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกัน เนื่องจากการที่สหภาพยุโรปเตรียมคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียนั้นได้เพิ่มแนวโน้มที่ปริมาณน้ำมันจะตึงตัว สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยรอจังหวะการเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาราว สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาวคือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สอง กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี สาม กองทุนเปิด ยู โอ บี เอส เจ เอส เอ็ม และ สี่ กองทุนเปิด Principal D Plus และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ